สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับ ในชุดรอบเช้านะครับ วันนี้ไปได้รอบเช้ามา1ถุงเลย1ถุงในชุดนี้นะครับเดี๋ยวผมรัวให้ราคาเดียวไปเลยพี่นะครับราคา300 บาทนะครับผมรัวให้จบรายการไปเลยนะครับ เอาแบบว่าราคาเดียวไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปแบบเนาะหลากหลายราคาให้งวยงงงงวยไปหมดนะครับ มาเดี๋ยวจัดให้ในราคาเบาๆนะครับเขย่าใจในรอบเช้านะครับรัว300ให้นะครับใน300นี้ไม่ใช่พระย่อยนะครับคือเป็นพระบ้านๆที่ผมเหมามาเลยพี่นะครับเดี๋ยวผมคัดไปพร้อมกันรัวไปเลยพี่300ในเช้านี้นะครับ มีอะไรบ้างตื่นเต้นจริงหรือเปล่านะครับรับชมไปพร้อมกัน นี่เดี๋ยวลองดูนะพี่นันนะครับ คือผมใช้คำว่าหลากหลายนะครับหลากหลายแล้วผมก็ให้ในราคาเดียวด้วย แต่สมเด็จผมอาจจะเขียนราคาที่มีความแตกต่างเพราะว่าเดี๋ยวราคามันจะซ้ำกันแล้วมันจะงงนะครับเดี๋ยวจะเขียนติดถุงไว้นี่แหละนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนติดถุงไว้นี่แหละพี่นะครับรัวๆไปเลยพี่300นะครับรายการแรกสำหรับรายการแรก300ในชุดเช้านี้นะครับเอาเป็นเขาเรียกอะไรดีอ่ะเอาเป็นอะไรเป็นประเดิมดีแบบพี่นี่เลยนะครับผมสีหน้าเลยนี่ไม่ต้องไปควานไม่ต้องไปค้นอะไรมากมายนะครับนี่ครับพี่หลวงปู่ดูดูง่ายๆเลยแต่จะช้ำหน่อยนะครับหลวงปู่ดูแบบเน้นดูง่ายนะครับอาจจะช้ำหน่อยนะครับเดี๋ยวลองดูดิพี่นะครับนี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับหลวงปู่ดูครับพี่นะครับเป็นเนื้อผงนะครับอาจจะมีช้ำๆหน่อยแต่เราก็ไม่ได้เอาราคารุนแรงแต่พระผ่านการใช้แบบนี้มาพี่นะครับสบายใจดีพี่ดูดิดูด้านหลังเนี่ยนะครับพระที่ผ่านการใช้มามันจะทำให้แบบว่าเขาเรียกอะไรดูเข้มขลังนะครับผมเอา300พี่นะครับหลวงปู่ดูนะนะครับพี่จ๋าปู่ดูนะเอา300 บาทนะครับ300เดี๋ยวใส่ซองเขาไว้เหมือนเดิมนะครับเอา300ปู่ดูแล้วไปได้ปู่ทวดพิมพ์เล็กอ่ะเป็นเนื้อว่านพี่พระดูง่ายนะพระแท้นะครับไม่ใช่พระเก๊นะพี่นะครับพระแท้นะพี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับหลวงปู่ทวดนะครับน่าจะเป็นพิมพ์เล็กอ่ะแต่ออกเนื้อโซน97นะครับเนี่ยดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงเนี่ย เห็นไหมดูเนื้อเห็นไหมออกโซนเนื้อ97นะครับนี่รูเสียบเหมือนแบบว่าเขาเรียกอะไรรอยที่เขากดลงไปพี่นะเหมือนมีร่องรอยการกดลงไปนะครับผมเอา300แล้วกันนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับเนื้อว่านนี่รอยนิ้วมือด้านหลังเดิมๆเอา300 บาทนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับปู่ทวดเอา300ปู่ทวด300นะครับแล้วก็ องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นวัดพระโอ้โหดูเนื้อวัดพระเนี่ยนะครับ300นี่ผมใช้คำว่านะครับนะหวานเจี๊ยบนะครับพี่หวานเจี๊ยบดูคาบได้เลยเนี่ยนะครับวัดพระนะครับในช่วงเช้าที่เราได้มานะครับคำเดียวสั้นๆนะครับหวานเจี๊ยบนะครับดูเนื้อได้เลยพี่นี่คือเนื้อวัดพระนะครับพระชาวบ้านนะครับนี่คือวัดพระนะพี่นะพระชาวบ้านหวานเจี๊ยบเอา300 บาทนะครับหวานเจี๊ยบนะครับ300รัวๆไปเลยพี่เล็บมือเนี่ยดูเล็บมือแล้วเป็นพิมพ์ของวัดเกตนะครับพี่จ๋าเป็นพิมพ์ของวัดเกตกับพี่เล็บมือแล้วมีทองบางๆพี่ลองดูเอาแล้วกันนะครับผมไม่มั่นใจว่าเจ้าของเดิมเขาไปฝนทำยาหรือเปล่านะครับเป็นพิมพ์ของวัดเกตกับพี่เนื้อหาแบบนี้ไม่ใช่เนื้อหาทั่วไปธรรมดานะครับบอกคำเดียวเลยว่าเด็ดๆเลยพี่สำหรับวัดเกตองค์นี้นะครับปูไต่นะครับข้ามความเก่าธรรมชาติยังไงก็ไม่ใช่พระเกแน่นอนผมเอา300พี่นะ300 บาทพร้อมส่งนะครับวัดเกตเป็นพิมพ์เล็บมือนะครับวัดเกตพิมพ์เล็บมือแล้วก็ สมเด็จบ้างดีกว่านะครับองค์นี้เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่หลังกระดานพี่นะครับพิมพ์ใหญ่หลังกระดานนะครับเดี๋ยวผมขอราคาความแตกต่างนะครับผมอาจจะมีเศษให้นะครับสำหรับหลังกระดานองค์นี้พี่ดูเนื้อดิเป็นเนื้อพระแบบชาวบ้านชาวบ้านไม่ใช่เนื้อพระแบบทั่วไปนะครับเป็นเนื้อพระแบบชาวบ้านนะครับไม่ใช่พระทั่วไปนะครับหลังกระดานสวย เห็นไหมพี่นะครับหลังกระดานเขาสวยนะครับกระดานแบบไม่ลึกมากกระดานผิวๆนะครับเขาเรียกว่าผิวแบบธรรมชาตินะครับรอยกระดานแบบนี้นะเขาเรียกว่าผิวแบบธรรมชาตินะครับเนื้อหาชัดเจนนะครับนี่คือพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะ310 บาทนะครับ310เดี๋ยวผมใส่เดี๋ยวผมเขียนราคาติดไปเลยพี่สำหรับสมเด็จวัดระฆังหลังกระดานนะ310นี่ครับพี่ผมจะเขียนตัวเลขติดไว้แบบนี้เลยเอาไว้ด้านข้างนะครับเวลาเล่นรายการต่อไปจะได้ไม่งงนะครับเวลาเล่นรายการต่อไปจะได้ไม่งงครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็น เขาเรียกอะไรหลวงพ่อเงินนะพี่นัทนะครับพิมพ์ขี้ตา5ชายครับพี่ลายมุ้งเดิม นะครับพิมพ์ขี้ตา5ชาย นะครับพี่ลายมุ้งเดิมเนื้อสวยๆนะครับเนื้อเขาสวยจริงพี่ดูเนื้อเดี๋ยวนะไม่ว่าจะเป็นเส้นแตกเนื้อเกินเนื้อรอยหล่อโบราณ นี่ครับพี่รอยสาด้านล่างรอยสาและรอยคาบด้านล่าง นะครับเป็นอะไรที่ใช้คำว่าชัดเจนสุดๆนะครับเป็นอะไรที่ต้องใช้คำว่าชัดเจนสุดๆครับพี่นะครับเนื้อสวยนะครับเนื้อสวยมากองค์นี้นะ300นะครับผมบอกแล้วว่าผมรัวให้นะครับในช่วงเช้านะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อกระยาศาสตร์ครับพี่นะครับเนื้อเขาจะเป็นเม็ดเป็นก้อนนะครับเขาเรียกว่าเนื้อก้นคกครับพี่นะครับน่าถ้าเรียกสั้นๆง่ายๆก็เรียกว่าเนื้อโซนก้นคกแล้วกันนะครับสำหรับองค์นี้นะครับวัดระฆังโซนก้นคก นะครับเนื้อเขาจะเม็ดมวลสารเขาจะเป็นเม็ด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 เลยพี่เป็นเม็ดหยาบเป็นเม็ดก้อนนะครับเนื้อก้นคกนะครับเนื้อพวกนี้จะมีการเซตตัวที่หนักแน่นนะครับแต่เขาเรียกอะไรความแกร่งนะครับความแกร่งของเนื้อพระค่อนข้างที่จะชัดเจนครับพี่นะครับเนื้อก้นคกนะ320 บาทนะครับ320นะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเนื้อก้นคกนะครับเนื้อก้นคกเอาไป320นะครับ320 บาทนะครับบอกแล้วเช้านี้มันแน่นะครับเช้านี้มันแน่นะครับถ้าพระชุดนี้ลงแล้วก็โอ้โหสวยจริงนะครับสวยจริงครับพี่นะครับนี่คูสลอดนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์นกคูสลอดเนื้ออย่างสวยนะครับนกคูสลอดนี่เนื้อไม่ธรรมดาอยู่แล้วพี่นะครับเนื้อเขาแบบว่ามีความเก่านะครับเนื้อเขามีความเก่าด้านหลังรอยนิ้วมือรอยยุบนะครับนะด้านหลังรอยนิ้วมือรอยยุบคือมันเป็นรอยที่ธรรมชาติและร่องรอยเขามีความชัดเจนนะครับสำหรับร่องรอยแบบนี้ นะครับพี่ๆจ๋าสำหรับร่องรอยแบบนี้นะครับพี่ดูเนี่ยนะครับร่องรอยแบบนี้เอา300 บาทนะครับสำหรับร่องรอยของเขาเรียกคูสลอดนะครับนะ300 บาทนะครับร่องรอยคูสลอดนะครับร่องรอยคูสลอดแล้วก็องค์นี้นะพี่นะนะครับองค์นี้จะเป็นนะครับนะพี่ๆองค์นี้จะเป็นรีรามเม็ดขนุนครับพี่นะครับเม็ดนี้เม็ดเก่า นะครับเม็ดเก่าเม็ดแห้งเม็ดเดิมและธรรมชาตินี่พี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับออกเป็นเนื้อโซน two-tone นะครับออกเป็นเนื้อโซน two-tone นะครับพี่ดูเนื้อเนี่ยไหมแกร่งนะครับแล้วเป็นเนื้อสองสีนะครับมีสีเทานะครับออกแกร่งนะครับเห็นไหมสีเทาออกแกร่งและสีส้มนะครับสีเทาและสีส้มคือเป็นสี two-tone นะครับพี่จ๋าเม็ดขนุนนะ300 บาทนะครับเม็ดขนุนแล้วก็องค์นี้พี่คุณแม่บุญเรือนนะครับพี่จ๋าเป็นบุญพิมพ์พุทโธนะครับคุณแม่บุญเรือนนะครับเนื้อสวยนะเห็นไหมคุณแม่บุญเรือนพี่นะคาบสาคาบไข่คาบธรรมชาตินะครับและมวลสารนะครับและมวลสารนะพี่นะด้านหลังจะเป็นนะครับนะด้านหลังจะเป็นเขาเรียกร่องรอยตัวยันนะครับด้านหลังจะเป็นร่องรอยตัวยันครับพี่นะครับมาพร้อมตลับนะครับพี่จ๋ามาพร้อมตลับนะเอา300แล้วกันนะครับมาพร้อมตลับก็เลยผมให้ราคาแบ่งปันพี่300 บาทนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับองค์นี้จะเป็นของเจ้าคุณศรีสนนะครับวัดสุทัศน์นะครับท้าวเวสสุวรรณครับพี่นะครับเจ้าคุณศรีสนนะครับค่าเบ้าเดิมนะครับพี่จ๋าค่าเบ้าเดิมค่าฝุ่นละอองนะครับสำหรับหล่อโบราณนะครับนะท้าวเวสสุวรรณครับพี่นะครับเจ้าคุณศรีสนเอา300 บาทนะครับ300 บาทครับพี่นะครับยาวๆกันไปนะครับพี่จ๋ายาวๆกันไปหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม เหลืองอมเขียวครับพี่นะครับพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมเนี่ยโอ้โหเนื้อสวยครับพี่นะครับตรงพิมพ์ตรงฟอร์มไหมนะครับอมเขียวแบบนี้นะครับราคาก็ไม่ได้แรงนะครับราคาแบ่งปันกันไปกับพี่ๆสมาชิกของเรานะครับราคาเบาๆนะครับเอาไป300นะครับช่อเดิมช่อด้านล่างช่อเก่านะครับไม่ใช่ช่อใหม่นะพี่ดูดิเห็นไหมรอยช่อจะเป็นสานะครับพี่จ๋าด้านล่างรอยช่อจะเป็นสาครับพี่นะครับพิมพ์นิยมนะอมเขียวชัดๆนะครับ300 บาทนะครับผมให้ราคาเดียวนะเช้านี้นะครับเช้านี้ใครไวใครได้นะครับนะติดตามกันได้เลยพี่นะครับวัดเกตครับพี่นะครับ6ชั้นอกตลอดคาบแป้งขาวเดิมนะครับ6ชั้นนะพี่นะอกตลอดนะครับคาบแห้งคาบความเก่าอยู่แล้วพี่มวลสารนะครับลองสังเกตจากด้านในเนื้อนะครับสำหรับ6ชั้นนะดูดิฐานเป็นแท่งเลยพี่เห็นไหมวัดเกตอ่ะ6ชั้นอกตลอดฐานเขาจะเป็นแท่งนะครับพี่ฐานเขาจะเป็นแท่งด้านหลังครับพี่นะครับคาบแป้งขาวๆเลยขาวๆแห้งๆนะครับมวลสารเด็ดๆจัดไปในราคาเบาๆเช้านี้300 บาทนะครับราคาเดียวๆแบบยาวๆกันไปเลยนะครับแบบยาวๆไปเลยพี่นะครับแล้วก็องค์นี้นะพี่ดานนะครับขี่ปลานะครับโอ้โหพี่บัวด้านล่างนี่คมเป็นสันเลยไหมนะครับคมเป็นปลายเข็มนะครับขี้ปลางามๆนะครับก็อาจจะช้ำหน่อยๆนะครับเพราะพระเขาแขวนเนาะอาจจะมีร่องรอยแขวนร่องรอยช้ำนิดๆนะครับถือว่าไม่ช้ำเยอะก็พี่อุดยังคงเดิมนะครับไม่ช้ำเยอะอุดยังคงเดิมก็พี่เอา300 บาทนะครับหลวงพ่อปานนะพี่นะเนื้อดินนะเนื้อดินเอา300นะครับเนื้อดิน300นะพี่นะขนมเปี๊ยะนะครับนี่คือซุ้มกอขนมเปี๊ยะนะครับแร่มะขามนี่งามงามพี่งามจับใจเลยนะครับแร่มะขามด้านหลังร่องรอยลายนิ้วมือในการกดนะครับค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับและมีความเก่าเอา300นะครับบอกแล้วรัวให้นะครับเช้าๆนะครับจัดให้สินะครับนี่ครับพี่นะครับไพ่ตองหลวงพ่อพิงค์นะครับพี่จ๋าไขเดิมครับพี่ไพ่ตองหลวงพ่อพิงค์นะพ่อพิงค์ถ้าคาบไขแบบนี้พี่นะจัดได้เลยนะครับนี่คือความงดงามนะครับความเก่าความแห้งนะครับสำหรับสมเด็จพิมพ์ไพ่ตองหลวงพ่อพิงค์บางประกอบครับพี่นะครับ300 บาทนะครับขยับเข้าไปพี่300เบาๆนะครับ 300แล้วก็ด้านในนี้มีอะไรบ้างนี่ครับพี่หลวงปู่ทวด นะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์ข้างขีดนะครับนะหัวขีดนะพี่เห็นไหมขีด3ทางนะครับหัวขีด3ทางในพี่นะเนื้อออกแบบว่าเขาเรียกออกโซนดำนะครับโซนกากยายักษ์นะครับโซนดำครับพี่รูเสียบเดิมไขธรรมชาติด้านหลังแห้งแห้งแห้งและมีรอยย่นนะครับเอาอีก300แล้วกันพี่นะครับหลวงปู่ทวดนะพี่นะหัวขีด300นะครับไวใครไวใครได้เลยพี่นะเช้านี้โปรโมชั่นนะครับต้องอยู่ที่ความไวแล้วล่ะนะครับนะคือโซนหัวขีดปุ๊บมาเตารีดบ้างนะครับองค์นี้เป็นเตารีดเอครับพี่นะครับเตารีดเอแห้งดีจังเลยพี่เนื้อโลหะแห้งๆแบบนี้น่าจัดนะครับนะพี่นะเนื้อโลหะแห้งๆแบบนี้นะครับน่าจัดร่องรอยปลายต่อใบด้านหลังนี่ยังใช้คำว่าเบอร์กลางๆเดิมๆเลยพี่นะนะครับทิศทางในการแทงบอกคำเดียวหรือว่าไปในทิศทางเดียวกันนะครับด้านล่างกับพี่ช่อเดิมๆนะครับอาจจะมีล้นบ้างนะครับร่องรอยตกแต่งบ้างนี่คือธรรมชาติของเขาครับพี่นะครับปี05 300 บาทนะครับ300 บาทหลวงปู่ยิ้มครับพี่นะครับปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับโอ้โซนพระดูง่ายนะครับเป็นพิมพ์อุ้มท้องนะครับหลวงปู่ยิ้มนะหลังจะเป็นรูครับพี่นะครับรูเป็นโพรงปวกเลยมาดูความเก่าเขาเดียวนะครับองค์นี้ผมได้มาแบบนี้นะได้มาในช่วงเช้าในราคาเบาๆเอาไป300นะครับหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวครับพี่300 บาทนะครับหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับถ้ามาไฟคาบเหือคาบใครยังคงเดิมนะครับสำหรับหลวงพ่อเงินท่ามาไฟนะคาบเหือคาบใครนะครับยังคงเดิมครับพี่ เห็นไหมสวยสวยดูง่ายนะครับสวยดูง่ายแรได้เดิมสำหรับหลวงพ่อเงินท่ามาไฟนะครับเอาไป300 บาทนะครับหลวงพ่อเงินครับพี่นะหล่อเต็มบ้างไม่เต็มบ้างนะครับนี่คือความคลาสสิกของเขาครับพี่นะครับสำหรับหลวงพ่อเงินนะ300 บาทนะครับผมบอกแล้วรัวให้เลยนะครับรัวให้เลยพี่นะครับเต่าดินะครับนะมีรูปหล่อแล้วต้องมีเต่านะครับพี่จ๋ามีรูปหล่อแล้วต้องมีเต่านะครับนี่คือเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเต่าวัดบางคลานองค์นี้คาบเบ้าเดิมครับพี่นะครับรอยตกแต่งและรอยแทงตะไบนะครับนี่ดูได้โอ้ยมีรอยจานด้วยพี่มีรอยจานมือด้วยเห็นไหมเห็นร่องรอยจานมือไหมนี่คือเต่านะครับเต่าหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับมีร่องรอยการจานมือเดิมนะครับสำหรับองค์นี้เอา300 บาทนะครับเต่าหลวงพ่อเงินบางคลานนี่พี่นะมีร่องรอยการจานมือเดิมนะครับเอา300 บาทนะครับเราก็หล่อวัดสุทัศน์นะพี่นะเป็นหล่อยืนนะครับเป็นหล่อยืนครับพี่วัดสุทัศน์นะครับอันนี้เป็นปางประจำวันนะครับพี่ๆลายมุ้งเดิมนะครับปางประจำวันนะครับรอยตะไบด้านหลังน้ำทองเดิมๆเลยพี่เห็นไหมในด้านล่างเห็นไหมรอยด้านหลังเห็นไหมเอา300แล้วกันพี่วัดสุทัศน์ประจำวันนะเอา300 บาทนะครับจอบหลวงพ่อเงิน นะครับจอบนี้ผมว่าเก่าดีอะจอบเก่าจอบเดิมพี่อาจจะเป็นจอบห้วยเขตนะครับจอบออกวัดห้วยเขตครับพี่เหลืองอมเขียวนะครับพี่เหลืองอมเขียวจริงๆนะครับเห็นไหมลายมุ้งแห้งๆเก่าๆนะครับร่องรอยการแขวนร่องรอยการใช้รอยเจาะแบบนี้น่าจะเป็นของวัดห้วยเขนนะครับ300 บาทเช่นเคยนะครับวันนี้ไม่มีราคาอื่น <laughs> วันนี้ไม่มีราคาอื่นจริงๆนะครับองค์นี้ครับพี่วัดหนังครึ่งซีกนะครับหลวงปู่เอี่ยมครับพี่นะครับวัดหนังอันนี้เป็นครึ่งซีกนะครับจะเป็นวัดโคนอนหรือจะเป็นวัดหนังเลยนะครับอันนี้พิจารณาจากพิมพ์ด้านหน้านะครับพิจารณาจากพิมพ์ด้านหน้าถ้าวัดโคนอนจะเล็กกว่านี้นะครับ วัดโคนอนจะเล็กกว่านี้องค์นี้น่าจะเป็นวัดหนังครับพี่นะครับตะกั่วแห้งดีจังเลย300 300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้นะครับบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่แต่อาจจะมีแหว่งหน่อยนะครับบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะอาจจะมีแหว่งหน่อยครับพี่นะไม่เป็นไรนะครับแหว่งมาเดิมๆแบบนี้ของเขาอยู่แล้วนะครับเจ้าของเขาก็ใส่ตลับแบบนี้แขวนใช้อยู่นะครับเจ้าของเดิมนี่พี่นะเนี่ยใส่ตลับแบบนี้แขวนเลยนะครับไอเราก็ได้มาแบบนี้ก็จัดให้แบบนี้ในรอบเช้านะครับคือในราคาบอกแล้วราคาเดียวพี่เอาไป300นะครับถึงจะแหว่งปานใดก็300 บาทนั่นแหละนะครับนะเดิมๆดีจังเลยพี่นะครับชอบความคลาสสิกต้ององค์นี้นะครับเอา300 บาทนะครับนี่คือบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะอาจจะมีแบบแหว่งแหว่งบินบินนะครับ300นะครับขี้ไก่นะครับไก่วันนี้ต้องตอบรับเลยว่าไก่นี่เส้นผิวมากเลยนะครับได้มารอบเช้านี่ไก่ผิวเลยพี่5 เส้นมานะครับผิวจริงนะครับตัวยันก็คมร่องยันลึกนะครับอกลึกนะครับวงแขนสวยรอยอุดเดิมด้านหลังนี่เป็นหลังแบบว่าเขาได้หลังปาดนะครับน่าจะมีอุดล้นบ้างนะครับอาจจะมีอุดล้นบ้างนะครับเอา300แล้วกันพี่นะครับห่าง5 เส้น300 บาทนะครับนี่ไก่นะครับไก่เอาไป300นะครับองค์นี้ครับพี่นะวัดอิน นะครับพี่จ๋าองค์นี้นะครับเป็นวัดอินครับพี่นะครับวัดอินดูง่ายนะครับดูดินะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเนี่ยพี่ดาวออกวัดอินหน้าตาท่านจะเป็นแบบนี้นะวัดอินลองไปดูได้เลยพี่93นะครับ93วัดอินครับพี่นะครับเนื้อสีสวยแบบนี้นะครับสำหรับหลวงพ่อเดิมนะครับรูปหล่อครับพี่ตะไบแห้งๆนะครับวัดอินครับพี่วัดอินเอา300 บาทนะครับสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดอินนะพี่นะ300 บาท นะครับ มาต่อกันนะสำหรับรายการต่อไปนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์วันทาครับพี่นะครับสำหรับเนื้อองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์วันทาเนื้อเขาสวยครับพี่เนื้อแห้งดีจังเลยนะครับพิมพ์วันทานี่ผมอยากให้พี่ๆได้ดูนะครับสำหรับได้มาในช่วงเช้านะครับไม่ใช่เนื้อพระแบบธรรมดาทั่วไปนะครับพี่ๆไม่ใช่เนื้อพระธรรมดาทั่วไปนะครับวันทานะ นี่พี่ดูเนื้อดูความเก่าเนี่ยนะครับพี่ดูเนื้อดูความเก่าก็ได้เลยพี่นะครับสำหรับพิมพ์วันทานะครับด้านหลังครับพี่นะครับจุดตายเลยคือมวลสารนะครับมวลสารเก่าจริงแห้งจริงเดิมจริงครับพี่นะครับมวลสารนี่พี่นะครับเก่าจริงแห้งจริงและเดิมจริงครับพี่300นี่ผมว่าเป็นราคาที่เบานะครับ300 บาทนะครับองค์นี้ครับพี่นะครับวัดระฆังครับพี่นะครับองค์นี้ใช้ว่าแก่ตังอิ้วนะครับนี่เนื้อแก่ตังอิ้วนี่นะครับนี่ผมจัดให้พี่ๆสมาชิกนะครับนั้นด้านในจะแตกรายงานครับพี่นะครับหรือว่าแตกเป็นรายชามสังคโลกนะครับเนื้อใสหนึกนุ่มนะครับนี่คือรายตังอิ้วนะพี่นะโอ้โหแก่ตังอิ้วเส้นซุ้มสวยนะพี่นะเกตทะลุซุ้มนะครับเส้นซุ้มสีสวยและเกตทะลุซุ้มแบบนี้นะครับโอ้โหรอยตัดเดิมๆเห็นไหมพี่ร่องรอยการตัดเดิมๆนะครับหลังนี่บอกคำเดียวเลยว่าหนึกนุ่มเห็นไหมเนี่ยเนื้อเป็นก้อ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 นเลยพี่เห็นไหมเนื้อหนึกนุ่มนะครับเขาเรียกว่าแตกรายชามสังคโลกแก่ตังอิ้วครับพี่พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับในราคาที่ใช้ว่ากระชากใจแน่นอนราคานี้นะ 350 บาทนะครับเป็นไงพี่มีเศษนิดนึงนะครับจะได้รู้ว่าเป็นองค์นี้นะครับปีนเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมปัดเศษให้ นะครับเดี๋ยวปัดเศษให้ครับพี่นะครับเขียนให้เห็นเลยใน350 บาทนะครับว่าเช้านี้ผมต้องใช้ว่ารัวเลยนะครับแล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะองค์นี้อยู่ในกรอบนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับโอ้โหมีร่องรอยการลงรักลงชาติปิดทองด้วยนะครับเป็นพิมพ์นิยมครับพี่แกเอาจากกรอบให้ดูเลยนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับมีร่องรอยการลงรักนะพี่นะเขาเรียกปิดทองร่องชาตินะครับนี่คือร่องชาติเดิมครับพี่นะครับจีวรแม่พลิ้วสวัยดั่งสายน้ำนะครับสวยมากสำหรับองค์นี้นะครับ รอยช่อเดิมอยู่แล้วพี่ช่อด้านล่างนะครับแห้งๆเลยนะเอา300นะครับเดี๋ยวใส่กรอบให้เหมือนเดิมนะครับ300 บาทนะครับพิมพ์นิยมนะครับลงปิดทองร่องชาตินะครับนี่ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับเอา300 บาทนะครับวันนี้นะครับผมขอราคาเดียวนะครับราคาเดียวแบบจบงานเลยวันนี้นะครับมาราคาเดียวแบบจบงานเลยพี่นะครับพระผงสุพรรณนะครับพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบความเก่าของพระผงสุพรรณนะครับ1 ใน 5เบญจภาคีนะครับพี่ๆ1 ใน 5เบญจภาคีครับพี่นะครับหลังร่องรอยลายนิ้วมืออันนี้ต้องใช้ว่าชัดเจนมากนะชัดเจนและธรรมชาตินะครับเอาไป300นะครับอ้าวดูง่ายแล้วได้เดิมอ่ะพี่300ราคาเนี้ยนะครับแล้วก็ปูสุกเดีย นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ไม่มีองค์นี้เป็นพิมพ์รัศมีนะแต่อาจจะมีโดนใช้มาบ้างพี่นะครับนะเนื้อนี่ย่นเลยไหมนะครับรอยแขวนรอยใช้นะครับปู่สุกองค์นี้เป็นโซนเนื้อเหลืองนะครับสำหรับปู่สุกปากคลองมะขามเท่าองค์นี้เป็นโซนเนื้อเหลืองเอา300ครับพี่นะปู่สุกนะปู่สุก300 บาทนะครับปู่สุก300แล้วก็เหรียญนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญพ่อท่านคลิ้งนะครับเหรียญนี้เขาเลี่ยมจับกรอบเปิดหน้ามาก่อนนะพี่ดูข้ามเหือข้ามใครเนี่ยนะครับเขาจับกรอบเปิดหน้ามาก่อนนะพี่นะพ่อท่านคลิ้งนะพี่นะวัดถลุงทองนครศรีธรรมราชนะครับโค้ดคมกิฟเนี่ยโค้ดเดิมนะครับพี่จ๋าโค้ดเดิมโค้ดคมกริปนะครับสำหรับองค์นี้ในพี่นะพ่อท่านคลิ้งเนี่ยไป300ผมบอกแล้วได้มารอบเช้าเราไม่เคยเกี่ยงราคาเดียวตลอด300 บาทนะครับเพราะคลิ้งนะครับหมดแล้วมั้งเนี่ยรายการสุดท้ายแล้วพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะเดี๋ยวผมวางแยกๆก่อนนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ต้องใช้ว่าเป็นพิมพ์ที่ เป็นพิมพ์ที่4นะพี่นะพิมพ์ใหญ่พิมพ์ที่4กับพี่เกตทะลุซุ้มนะครับเขาจะมีขอบเขาเรียกว่าขอบเส้นบังคับพิมพ์นะครับพี่จ๋าเขาเรียกว่าขอบเส้นบังคับพิมพ์นะพี่นะพระไม่หนาพระบางนะครับพี่พระไม่หนาพระบางแต่ก้อนมวลสารเขานี่มาครบนะครับไม่ว่าจะเป็นเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวเม็ดขาวขุ่นนะครับมีทุกเม็ดนะครับนะเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าเนื้อเขาจัดนะครับนะเนื้อเขาจัดจ้านด้วยมวลสารนะครับพี่เนื้อเขาจะจัดจ้านด้วยมวลสารนะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับพี่จ๋าพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะพี่นะนะครับสำหรับองค์นี้นะครับเอาไปในราคาแบบเบาๆนะครับ380 บาทนะครับสำหรับสมเด็จพระระฆังองค์นี้นะพี่นะ380 บาทนะครับเช้านี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ